อ๋อตาบอกอร่อย ก๋วยจั๊บถุงละ 50 สตางค์ สวัสดีจ้าแม่ออนเองจ้าวันนี้แม่ออนมาพบกับทุกคนอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้แม่ออนจะชวนทุกคนไปกินก๋วยจั๊บกันนะจ๊ะย้อนวัยสมัยเด็กๆนะจ๊ะเพราะว่าก๋วยจั๊บของแม่ออนสมัยเด็กๆตอนนั้นถุงละ50 สตางค์เองนะจ๊ะเพราะว่าแม่ออนได้ไปโรงเรียนวันละ2 บาทเองตอนเด็กๆนะจ๊ะ อยากรู้เอ่ยว่าก๋วยจั๊บสมัยเด็กๆแม่ออน ที่แม่ออนกินนะเป็นยังไงกันบ้างพร้อมหรือยังจ๊ะถ้าพร้อมเราก็ต้องไปเก็บผักบุ้งกันก่อนนะจ๊ะเพราะว่าสมัยนู้นเขาก็ไม่ได้ใช้ถั่วงอกกันนะจ๊ะ ใช้ผักบุ้งงั้นเดี๋ยวไปเก็บผักบุ้งไปเก็บผักเคียงก๋วยจั๊บอีกนิดหน่อยนะจ๊ะไปค่ะเดี๋ยวเข้าสวนกันจ้าแล้วก็ไปดู วัตถุดิบและวิธีทำกันเลยนะจ๊ะ ว้าวอันนี้ดอกแก้วมังกรนะจ๊ะ ก่อนที่เราจะไปเอาผักบุ้งนะจ๊ะเราก็จะมาเก็บต้นหอมกันก่อนใบหอมนะจ๊ะ ใบหอมแดง ตอนนี้เราก็มาถึง ตรงที่ผักบุ้งมันอยู่กันแล้วนะ <laughs> มันไม่ใช่แปลงอ่ะเราปลูกไว้แบบ ไปพร้อมกับฟักทองอะจ้ะมันก็เลย อยู่ไปรวมกับดงฟักทองจ้าถ้างั้นเดี๋ยวเราก็จะมาแหวกหาผักบุ้งกันก่อนนะจ๊ะ จ้ามันก็จะเป็นผักบุ้งสีแดงนะจ๊ะยอดมันอาจจะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่แย่งหนอนกินจ้าทุกคน จ้าตอนนี้เราก็ได้ผักบุ้งแล้วก็ต้นหอมมาแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะไปดูส่วนอื่นกันจ้า จ้าในส่วนของเนื้อสัตว์ก็จะมีตีนไก่นะจ๊ะเพิ่มเข้าไปแล้วก็เลือดไก่จ้าส่วนตีนไก่นะจ๊ะเราก็จะมาทำความสะอาดโดยตัดส่วนเล็บออกก่อนนะจ๊ะ จ้าเราจะใช้กรรไกรตัดส่วนเล็บออกก่อนนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาไปล้างจ้ะ จ้าตอนนี้เราก็ตั้งหม้อแล้วนะจ๊ะเราก็จะใส่ตีนไก่ลงไปเลยนะจ๊ะล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว กระเทียมจ้า แล้วเราก็จะใส่เกลือจ้านิดหน่อยนะจ๊ะ เพราะว่าหม้อใหญ่ จ้าเสร็จแล้วเราก็จะใส่2 ซองนะจ๊ะ เครื่องทำก๋วยจั๊บหรือเครื่องทำพะโล้นะจ๊ะ เราก็จะใส่ผงปรุงรสหมูนะจ๊ะ พริกไทยจ้า แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำจ้า จ้าแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลนะจ๊ะ จ้าเราก็จะใส่ไปอีกนะคะ1กระบวยจ้า จ้าตอนนี้หม้อเราเดือดแล้วเราก็จะใส่เลือดไก่ลงไปเลยนะจ๊ะ จ้าตอนนี้หม้อเราเริ่มเดือดแล้วนะจ๊ะเราจะมาลวกผักบุ้งกันจ้า จ้าเราก็จะใช้หม้อที่เราลวกผักนะจ๊ะลวกเส้นนะจ๊ะวันนี้เราใช้เส้นสดนะจ๊ะเราก็จะลวกเส้นของเราด้วยจ้าเส้นหมี่จ้า เราไม่ได้ใช้เส้นก๋วยจั๊บนะจ๊ะ จ้าวันนี้แม่ออนใช้เส้นสดนะก็จะไม่ลวกนานนะจ๊ะเราก็จะเอาขึ้นเลยจ้า จ้าตอนนี้หม้อเราเริ่มเดือดแล้วนะจ๊ะอีกรอบแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ลูกชิ้นกันนะจ๊ะ จ้าตอนนี้วัตถุดิบของเราก็เตรียมหมดแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมาตักใส่ถ้วยกันจ้าวันนี้เป็นก๋วยจั๊บแบบเส้นหมี่ที่แม่ออนเคยกินสมัยเด็กๆนะจ๊ะ เราก็จะใส่ผักบุ้งที่เราลวกนะจ๊ะวันนี้ผักบุ้งเรามีอยู่นิดเดียวเราก็เลยใช้กะหล่ำไปด้วยนะจ๊ะ กะหล่ำลวกจ้า ไข่ต้ม เป็น ไข่ต้มที่แกะแล้วไม่สวยเลยจ้ะ เราก็จะใส่พริกไทยนิดหน่อยนะจ๊ะ กระเทียมเจียว
ไปงานบ้านเรารู้ยังจำไม่ได้ ไม่ได้จำได้ว่า
จ้าตอนนี้ก๋วยจั๊บของเราก็เสร็จแล้วนะจ๊ะเป็นก๋วยจั๊บเส้นหมี่นะจ๊ะย้อนวัยสมัยเด็กๆกันจ้าไปค่ะไปกินก๋วยจั๊บกันจ้า อัตตามองกล้องหน่อยตาเป็นไงอร่อยไหม
แซ่บ
แซ่บจีโอ้ตาบอกอร่อยก๋วยจั๊บแม่ออนบอกตาบอกอร่อยจ้า <laughs> เดี๋ยวตาจะต้องขอรอบสอง เดี๋ยวจะให้ตาขอก๋วยจั๊บรอบสองวันนี้หม้อใหญ่จ้าเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวแม่ออนจะตักไปให้ตาทวดจ้ะเอาไปแบ่งให้ตาทวดนะ
ยิ่งมันกิน
<laughs> ตาบอกแบ่งให้ ไอ้สี่ขา ที่บ้านด้วย <laughs> จ้องกันใหญ่เลยค่ะ สงสัยอยากกินก๋วยจั๊บ <laughs> ตอนนี้ตากำลังโซยอร่อยมาก จ้าตอนนี้ยายชิมแล้วเป็นไงจ้าอร่อยไหมจ้าก๋วยจั๊บสมัยเด็กๆ <laughs> ก๋วยจั๊บเส้นหมี่
อร่อย
ยายบอกอร่อย เสียจะกินไหม
ไม่เอา
<laughs> เสียออมไม่กิน <laughs> ยายบอกอร่อย
กินย้อน กินย้อนดิ
จ้าถ้างั้นเดี๋ยวเราจะเอาก๋วยจั๊บนี้ไปให้ตากันแล้วนะจ้า มาจ้าทุกคนมากินก๋วยจั๊บกันจ้าก๋วยจั๊บอร่อยอร่อยนะก๋วยจั๊บ สมัยเด็กๆของแม่ออนที่แม่ออนเคยกินนะมันไม่ใช่เส้นเราใช้เส้นหมี่จ้าเพราะมัน ไม่มีเส้นไอ้นั้นน่ะเนาะเพราะสมัยก่อนเขาก็ไม่นิยมกันนะแถวต่างจังหวัดเนาะแถวบ้านนะคะเขาไม่นิยมเขานิยมเส้นหมี่ ก็อร่อยดีจ้ะ ก๋วยจั๊บ ถุงละ50 สตางค์
สมัยแตะโกนเมตร50สลึงก็ได้ 1 สลึงก็ได้น้อยเลย
ยายก็บอกว่า สมัยยายนี่ ถ้วยละสลึงถ้วยละ25 สตางค์อ่ะนะ แต่สมัยแม่ออนกินสมัยถ้วยละ50 สตางค์จ้ะ แล้วก็ไม่ได้ใส่ถั่วงอกด้วย เราใส่ผักบุ้ง
เงินแค่มาเข้า
<laughs> สมัยนั้นนะสมัยนั้นก็จะเป็น ผักบุ้งจ้ะ
แม่บอกใส่บอกข้าวบอก
ถั่วงอกไม่มี เราเลย อ้าวจริงๆแล้วก๋วยจั๊บที่จริงแล้วมันจะมีเส้นก๋วยจั๊บเนาะเอาโตมาแล้วเพิ่งรู้ว่าอ๋อก๋วยจั๊บจริงๆแล้วมันจะมีเส้นก๋วยจั๊บของมันต่างหากเรากินก๋วยจั๊บแบบเส้นหมี่มาตั้งแบบ จนโตอ่ะ <laughs>
น้องออมน้องออมจะไปซื้อมันใหญ่เลยเดี๋ยวเอาขนมไปน้องไหม เอาขนมไปไหนหรือไปเลือกเอง ไปเลือกเองหรือจะให้ยายเอามา เออผมเลือก อ่ะไปเดี๋ยวเราเอาน้ำไป ฮ้อนไปหน่อยนึงเนาะตอนนึงเนาะก็จ้าให้บอก
จ้าถุงนี้เราจะไปให้ตาทวดกันจ้า จ้า ตอนนี้ก๋วยจั๊บของแม่ออนก็หมดแล้วนะจ๊ะ อร่อยมากๆเลยใช่ไหมครับ อันนี้เสียหอม <laughs> คลิปนี้แม่ออนก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามพวกเราด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้ไปแล้วจ้า ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย